เอาตอนนี้เราก็จะเห็นจอมมารบูนะตอนนี้ลดคอลงแล้ว กำลังรื้อนะครับเก็บ ถอดคอใช่ไหมจอมมารบูกำลังถอดคอ นะครับ ออกนะครับเพื่อที่จะ เก็บข้าวของ เดินทางกลับแล้วจอมมารบูนะตอนนี้กำลังถอดคอ หลายคนก็ถามจอมมารบูไปไหนไปไหนนี่ฮะเตรียมกลับบ้านแล้ว มุมด้านนี้เราจะเห็นนะครับแมคโครกำลังเข้าไปเจาะนะครับเข้าไปเจาะ ลงไปชั้นใต้ดินเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ทีม กู้ภัยบางส่วนนะครับก็นำหัวแก๊สไปตัดนะ นะครับ นี่ครับก็ เบอร์6นะแมคโครเบอร์6นะเป็นหัวแยก กำลังเจาะกำลังตัดนะ ข้างๆก็เป็นโพรงนะ ทางเดินลงไปชั้นใต้ดินแต่ว่าน่าจะโดนปิดแล้ว นะตอนนี้ แล้วก็โซน C ก็เปิดถึงหน้าดินแล้ว นะชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังทยอยขุด กองปูนนะที่เหลืออยู่ประมาณเมตร2 เมตรออก ขนใส่รถดำนะครับ ถ้าเราดู แมคโครเบอร์ 40ด้านหลังเนี่ยใช่ไหมใช่40ไหมคันสีเหลือง ก็อยู่ไกลนะ40ด้วยเบอร์อะไร ด้านหลังที่มีรถดำคันสีเทาจอดขวามือนะเห็นไหม ตรงนั้นน่ะ ก็เป็นโพรงนะครับเป็นทางลงของ ชั้นใต้ดินเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะโดนปิดเนาะน่าจะโดนปิด น่าจะยุบลงมาแล้วนะยุบทางเดินน่าจะโดนปิดทางแล้ว นะครับแต่ว่าเป็นบันไดทางลงเมื่อวานก็แมคโครก็ขุด นะครับ แต่เห็นเขาบอกว่านะครับเนี่ยฮะตรงเบอร์6เนี่ยจะเจาะโพรงลงไปชั้นใต้ดินนะครับเจาะตรงจุดนี้ลงไป นะซึ่ง จุดบริเวณนี้ก็อยู่ใน ด้านหน้าโซน A นะครับ ทีมกู้ภัยก็ใช้หัวแก๊สเป่าแล้วก็มุมเนี้ย เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับเหล็กเส้นพวกเหล็กสลิงต่างๆค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ว่าก็ ดูว่า จะยังไงต่อเนาะ เอานี่คือการทำงานของแมคโครและทีมกู้ภัยครับบรรยากาศ เวลาวันที่29 นี่ครับ ตรงเวิร์กนี่นะฮะเขาจะขุดลงไปนะ เราจะเห็นแมคโครเบอร์อะไร คันสีเหลืองด้านโน้นเบอร์15ไหม เบอร์6กับเบอร์15ไหมฮะ สายตาไม่ค่อยดี เบอร์12หรือเปล่า เดี๋ยว FC ช่วยบอกนะครับสีเหลืองมุมขวาเนี่ยเบอร์อะไรครับ คุณมุนชูสวัสดีค่ะนะครับครับผม เบอร์อะไรเบอร์16นะ ผมซูมเองก็ได้ เบอร์16ครับผม โอเค เบอร์16นะ เบอร์15นะฮะ โอเค <laughs> นี่ฮะ ด้านหลังเบอร์15ก็เป็นโพรงนะแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เขาจะเจาะตรงกลาง นะครับ จะเจาะตรงกลางเนาะเพราะว่าเบอร์6ด้านนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีคนงานเนาะ ไม่ใช่คนงานขออภัยทีมกู้ภัยขออภัยทีมกู้ภัยช่วยกันตัดนะเหล็กต่างๆออกนะครับ นี่ครับตัดออกแล้วก็ นะครับก็จะเจาะลงไปให้ถึงชั้นใต้ดินนะครับเห็นว่าอย่างนั้นรอดูจะยังไงต่อครับตอนนี้ก็นี่ครับ ทั้งขุดทั้งดึงนะ เบอร์15เนี่ยใช่ไหมฮะก็เป็นหัวเจาะเหมือนกัน นะหัวเจาะแยกปูนใช่ไหม เป็นหัวเจาะหรือเป็นหัวตัด หัวตักหัวตักครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานครับทุกคนอีกหนึ่งวันวันนี้ พยายามจะเคลียร์ลงไปชั้นใต้ดินเนาะ เพื่อตามหาอีก20 กว่าท่านนะครับที่สูญหายอยู่ตอนนี้ คุณบุญชูเป็นกำลังใจให้เบอร์ 10ค่ะนะครับ ครับผม พี่มานาหวัดดีครับหวัดดีครับตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กหวัดดีครับเป็นยังไงบ้างครับพี่โอเคอยู่เนาะทางโน้น พอมีข่าวอะไร จะแจ้ง FC ไหมครับการทำงานตอนนี้ ตุ๊กติ๊กก็เป็น กู้ภัยที่เข้าไปปฏิบัติงานอยู่ข้างในนะฮะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่การทำงานการรื้อซากตึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ สรุปโพรง ที่เจอตรงโซน D เจาะไปถึงไหนแล้วครับพี่ เจออะไรบ้างไหมครับ พี่ตุ๊กติ๊กเป็นกู้ภัยอยู่ข้างในนะครับ